อ้าวรถเราหายไปไหนอะ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรา <coughs> จะพามาดูระบบโรงจอดรถไฮดรอลิก นะครับ โอ้โห จอดได้เยอะมากเลย สุดยอดเลยครับ
รถน้องขวัญอยู่ไหนเอ้า
ไหนรถเราอยู่ไหน
รถหายแล้วไม่เห็นแล้วอะ
โอ้โหวันนี้จอดได้กี่คันครับเนี่ย150 คันนะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 5 ชั้นครับรีโวก็ไก่ซับสี1292ครับ อันนี้รถเราอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบเขาจะเอาลงไงครับ
นี่ไงลูก
ถือว่า
เดี๋ยวลงมาให้
สุดยอดเลยครับ อ๋อ นี่ครับ ลิฟต์ก็จะขึ้น ลิฟต์ชั้นล่างก็จะขึ้นไปรับ โอ้ สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นของ น่าจะเป็นแรกๆของประเทศไทยแล้วมั้งเนี่ยแถวเนี้ย แถว ถือว่าเป็นของใหม่ของประเทศไทยนะครับ แต่ต่างประเทศก็ อ๋อ อันนี้จะเลื่อนคันนี้ออกก่อนนะครับ เลื่อนคันนี้มาฝั่งนี้ แล้วรถเราอยู่ข้างบนนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็จะมีคนควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ รถเราลงมาแล้ว โอ้โห 150 คันครับ กี่ชั้นอ่ะ 1 2 3 4 5 5 ชั้น 6 ชั้นนะครับ โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ใช้พื้นที่นิดเดียวนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ นี่ครับ เป็นคนควบคุม โอ้โห โอเคครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ โอ้โห